สำหรับท่านใดที่มีการเปลี่ยนแปลงเบอร์โทรศัพท์มือถือใหม่ และต้องการใช้งาน Facebook เดิมนะครับ ให้ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ อันดับแรกให้เข้าไปที่ Facebook นะครับ แตะไปที่เมนูนะครับ เลื่อนลงมาทางด้านล่างนะครับ แตะไปที่คำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แตะไปที่การตั้งค่า แตะไปที่รายละเอียดส่วนตัวนะครับ แตะไปที่รายละเอียดส่วนตัว แตะไปที่ข้อมูลผู้ติดต่อ แตะไปที่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ซึ่งเป็นเบอร์เดิมนั่นเองนะ ตรงนี้จะมีคำว่าลบหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ถ้าหากว่าเราแตะลบนะครับ ตอนนี้เราจะยังไม่สามารถลบหรือว่าเพิ่มเบอร์ใหม่เข้าไปได้นะครับ ระบบจะแจ้งว่าการลบหมายเลขโทรศัพท์นี้จะปิดการใช้การยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้น คุณกำลังใช้หมายเลขนี้สำหรับการยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้น หากต้องการลบหมายเลขนี้ออก ให้แทนที่หมายเลขในการตั้งค่าการยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้นก่อน แล้วจึงลบหมายเลขออกที่นี่นะครับกดตกลงนะ ดังนั้นนะครับให้เรากลับไปแก้ไขระบบการยืนยันตัวตน 2 ชั้นก่อนนะครับ เมื่อเราเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับ ให้แตะไปที่คำว่ารหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัยนะครับ แตะไปที่การยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้น แตะไปที่บัญชี Facebook ของเรานะครับ มาดูตรงวิธีรับรหัสเข้าสู่ระบบนะครับ ให้มาดูตรงนี้นะครับ ตรงข้อความ SMS นะครับ ให้แตะเข้าไปนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ จะเป็นเบอร์โทรหมายเลขเบอร์โทรศัพท์เดิมของเรานะครับ ซึ่งเมื่อเราได้มีการล็อกอินเข้าสู่แอปพลิเคชันต่างๆ ผ่านทางอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ก็จะต้องทำการยืนยันตัวตนผ่านทางเบอร์โทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นเบอร์เดิมอยู่นะครับสำหรับวิธีการเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้มาแตะตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ เปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์นะครับ เราสามารถส่งรหัสเข้าสู่ระบบไปยังหมายเลขอื่นได้นะครับ แตะเข้าไปนะครับ ในหน้านี้นะครับ เปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์ของคุณนะครับ ให้เรากรอกลงไปได้เลยนะครับ หลังจากที่กรอกหมายเลขโทรศัพท์เบอร์ใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มาแตะที่คำว่าเปลี่ยนนะครับ ให้มาเลือกประเทศนะครับ เป็นประเทศไทยนะครับ เลือกประเทศไทยนะครับ แตะถัดไประบบก็จะส่งข้อความนะครับ มาที่เบอร์ใหม่ของเรานะครับ เป็นรหัสนะ เมื่อเรากรอกรหัส 6 หลักที่ได้รับทาง SMS เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้แตะคำว่าถัดไปนะครับ ระบบก็จะแจ้งว่าการยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้นเปิดอยู่นะครับ ตอนนี้เราจะขอรหัสเข้าสู่ระบบทุกครั้งที่คุณเข้าสู่ระบบบนอุปกรณ์ที่เราไม่รู้จัก หากต้องการเปลี่ยนข้อมูลติดต่อให้ไปที่ส่วนรายละเอียดส่วนตัวในศูนย์บัญชีนะครับแตะไปที่คำว่าเรียบร้อย แตะไปที่คำว่าใช้หมายเลขนี้ ในหน้าการยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้น ก็จะแสดงหมายเลขใหม่ของเราขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองแตะเข้าไปดูนะ โอเค ตอนนี้หมายเลขใหม่ก็ถูกเพิ่มเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับออกไปนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่รายละเอียดส่วนตัวนะครับ แตะเข้าไปที่ข้อมูลติดต่อนะครับ ตอนนี้เบอร์โทรศัพท์มือถือเบอร์ใหม่ก็เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ และเบอร์เก่านะครับ เราสามารถลบออกไปได้เลยนะครับ แตะไปที่เบอร์โทรศัพท์มือถือเบอร์เก่านะครับ แตะไปที่คำว่าลบหมายเลขโทรศัพท์นะครับ แตะคำว่าลบ ป้อนรหัส Facebook ของเราลงไปนะครับ กดดำเนินการต่อ อ่ะตอนนี้ระบบก็แจ้งว่าลบหมายเลขโทรศัพท์ก่อนหน้าของคุณแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ลบเบอร์เดิมของเราออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แตะคำว่าปิดนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือเพียงเบอร์โทรศัพท์เบอร์ใหม่เท่านั้นนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือภายในแอปพลิเคชัน Facebook นะครับวิธีการก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับยังไงก็ลองทำตามกันดูนะครับสุดท้ายนี้ถ้าท่านใดมีคำถาม มีข้อแนะนำหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนพิมพ์พูดคุยกันไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับและสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Play Channel นะครับ